เอาละครับผมนะครับคุณชายฟิวแล้วนั่นเองวันนี้อยู่ใน Minecraft Pixelmon EVO part ที่ เท่าไหร่วะ20หรือยังวะ นับ 78 19น่าจะ20แล้วมั้ง โอเค นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ดินแดนน้ำแข็งเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะไม่หาไอ้เมตากอสละขี้เกียจหา เราจะไป มีคนบอกให้จับแบ็กกี้ ก็คืออีวีธาตุมืด แต่เราก็ยังไม่เจอป่าขาวนะ เพราะฉะนั้น ต้องลองไปดูที่แถว swampland ไม่ใช่ swampland มันต้องเป็นสวรรณา อ้าว โอเค หาแถวสวรรณาแล้วก็ต้องไปหาป่าขาวก็ยังไม่เจอป่าขาวเลยใช่ไหม หรือเจอยังวะ แล้วเจออะไรบ้างเนี่ย ดูแถว flower ก่อนก็ได้ เผื่อจะเจอต้นไม้ชมพูล้วน <coughs> ป่าขาวป่าขาว ป่าขาวมันอยู่ที่ไหนวะ ลืมไปแล้ว เอาเป็นว่าลอง ไปหาเรื่อยๆดูก่อน เผื่อจะเจอ ขี่นี่ เปลี่ยนชื่อมันกลับดีกว่า reset เหมือนเดิม เป็นดราก้อนไนท์ ป่า ตามหาป่าขาว สังเกต map ไว้ เป็น map ใหญ่สุดเลย มันดูไม่รู้เรื่อง ต้องประมาณเนี้ย ตามหาป่าขาว อันนี้มันทะเลทรายนี่ พีระมิดอยู่ตรงนู้น จำได้เลย เฮ้ยมี อ๋อ สวรรค์หน้าเหมือนเดิม ป่าขาวแถวนี้มัน จะมีไหมวะเนี่ย อยากได้อีวี ลืมไปเลยว่ามีอีวี <laughs> ที่ต้องจับอีก ไปหาเวลากอสตั้งนาน แทนที่จะไปหาอีวีบ้าง ทะเลทราย แล้วก็สวรรค์หน้า ข้ามไปทางเนี้ย ข้ามมาฝนตก แล้วก็หยุด เป็นสวรรค์หน้าเหมือนเดิม สวรรค์หน้าแพนูด้วยตรงนี้ สวรรค์หน้ามันใหญ่ไปไหม เอ้ย ตรงนี้เป็นแพน เราข้ามไปก็เจอสวรรค์หน้าอีก อ่ะ ทั้งป่าเข้าป่านี่แหละ ป่าสั้นแค่เนี้ยนะ โอ้ย ไม่มี ทะเลทรายอีกแล้ว ทำไมแถวนี้ทะเลทรายมันเยอะจังเลย ป่าเขาไปทางไหนเอ่ย ข้ามทะเลทรายไปดูก่อนแล้วกัน ฝนตกด้วย ตรงนี้ก็สวรรค์หน้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ตรงนี้เป็นแพน ตามแพนไป มีเลวีเล็กๆตรงนี้ มันไบโอมอะไรวะเนี่ย ฟอเรส อีกแล้ว มันน่าจะอยู่ใกล้กับฟอเรสนะ ต้นไม้ขาวมันก็เยอะ แต่ไม่มีขาวล้วนนะดิ ทะเลทรายอีกแล้วเหรอ ขี้เกียจบินข้ามทะเลทรายแล้วนะเนี่ย ทำไมทะเลทรายมันเยอะจังเลยแถวนี้ เฮ้ย ทางนี้ โอเค เอาเจอ <laughs> สวามแลนด์ตรงนี้ซะงั้น เป็นบ่อใหญ่ด้วย เซตไว้หน่อยแล้วกัน เผื่อสักวันจะมาตกปลา เอ้ย ใบนี้ก็ได้ ไปนู้นดีกว่า 3 ใบ เซตโฮม สวามแลนด์ 2 พีพีมาพอดีด้วย เราจะไปที่ต่อไปต่อ เจอไอติมฮิว มาทำอะไรเหรอ โอ้ย ตามหาป่าขาว หาขาวไปทางไหน อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมในแมปเป็นสีนี้วะ สวามแลนด์เหรอ เงียบ ป่าขาวเอ๋ย โผล่ออกมาหน่อย ไปหาอีวี เจ้าอีวี เจ้าอยู่ไหน อ้าวปลาตัวอะไรเอาไว้วะเนี่ย ผมเอาแครอทมาให้ครับ <laughs> นึกถึงเพลงหนึ่งเลยอะ <laughs> เพลงสมัยเด็ก <laughs> สมัยนี้เขาเคยได้ยินกันไหม โอเค ไป หาต่อ มันอะไรไทกะเหรอ ไทกะจริงด้วย เราเริ่มออกทะเลแล้วนะ <laughs> เราออกทะเลแล้ว ไม่มี เฮ้ยใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ฟอเรสต์ฮิล ฝาขาวเจ้าอยู่ไหน อยู่แห่งหนใดกัน ทำไมหาไม่เจอ จำได้ว่าต้องบินตรงไปทิศทิศหนึ่ง แล้วก็เจอสวรรค์หน้าอีกแล้ว เอาไปต่อ เจอบ่อยแล้วสวรรค์หน้า <laughs> เจอจนเอียนแล้วสวรรค์หน้ากับทะเลทราย เออเฮ้อเฮ้อ เออเอ้ยอะไรอะอะไรใต้น้ำเนี่ย มันมีบางอย่างอยู่ตรงนี้ อ่ะเป็นเรือดำน้ำ สวรรค์หน้าอีกแล้ว เอ้ย มันคือแท่งอะไรอะแท่งแบบไม่โหลดหรือเปล่า โอ้โหทำไมมันทะเลกว้างจังเลย ไปหาต่อ ข้ามทะเลนี้ไปได้ขอให้เจอเฮ้อะ เรากำลังมุ่งไปทางแซด อ้อย แล้วมุ่งลงใต้นี่หว่า เหมือนเราจะมาผิดทิศแฮะ เพิ่งเห็น ไม่เป็นไร ตรงไปอีกสักหน่อย ถ้ายังไม่เจอคงต้องกลับไปจุดเริ่มต้น วอลเลต โน ไปทางทิศตะวันออกดีกว่า ยีบู 1 ทุ่มครึ่ง มีแจกที่สุ่มขนาดกับนิสัย ว้าว 1 ทุ่มแล้ว อีก1 นาทีจะขึ้นคำเตือนปิดเซิร์ฟไหมเนี่ย มันจะขึ้นประมาณ 1 ทุ่ม 1 นาที โอเค ตรงไป ได้ยินเสียงลายเด้ง เป็นของแท็บเล็ตย่า ย่าเอาแท็บเล็ตมาวางทิ้งไว้ จบแล้ว บวก 3,800 กับบวก 3,000 เหรอ เดี๋ยวแต่ ตุ่มอะไรเล็กๆน้อยๆไม่รู้ ขายที่ปลดล็อก skin 10,000K สน TP ฟาร์มแลนด์อีกแล้ว โอ้โห มีคนขายเบบี้กีราติน่าด้วย เฮ้ยขยะ ขยะ ขยะเกิดเฉยเลย บินมาตั้งไกลมาเจอขยะเนี่ยนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ ที่ตรงนี้แบบ เหมาะแก่การมาตกกบ เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เนี่ย ในที่สุด เจอป่าขาวแล้ว โอ้โห ว่าจะเจอ เดินทางมาอย่างยาวไกล แป๊บนึงนะ อึ๊บ โอเค ขอเซตจุด set home ปิด forest ยังไงวะ set home B I R เอ้า นี่ไง ขึ้นจนได้ B I R C H EST เรียบร้อย แล้วก็ตกเย็นพอดี น่าจะไม่เจอตัวอะไร เพราะมันไม่เกิด ทำไมเรามาไกลขนาดนี้เลยวะ ป่าเขา เงียบ กว้างใหญ่เหลือเกิน โอเค ไหนๆมันก็ มืดแล้ว มืดพอดี เปิดคลิปก็ตอนจะเช้า แล้วก็เช้า แล้วก็จบคลิปตอนมืดนั่นเอง โอเค อ่ะ เอาเป็นว่า part นี้เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เป็นการตามหาป่าขาวที่ แสนยาวนานเหลือเกิน บิน ตรงเรื่อยๆ ดีที่ตัดสินใจเลี้ยวซ้ายมา ทางอีสบู โอเคก็เจ็บอะครับจนได้ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย คอมเมนต์ด้วยก็ดีว่าให้ทำอะไร เอาจับตัวนู้นจับตัวนี้ ไปที่ไหนอยากเจออยากให้ไปจับโปเกมอนไบโอมไหน โอ้ก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลย โหลดแล้วก็สมัครได้เลย โอเควันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย